ขอบคุณนะคะด้านหน้าด้านในด้านหน้าด้านหลัง
ขอบคุณด้านหน้าด้านในด้วยนะคะ
พี่ชีจ้านะคะเมื่อกี้
ขอโทษทีวันนี้แบบติดเล่นไม่ได้จริงๆเดี๋ยวลืมเนื้อ ขอบคุณค่ะ อ่ะป๊อปคอร์นก็มาเนาะอ่ะไหนฝั่งนี้มีอะไรจะให้เมื่อกี้ ชอบไหมคะ ชอบหนูหรือชอบเพลง ไอตาเรือหมู ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นฉันหนักกิโลอยากได้เบอร์เธอช่วยที่มาของคำว่าไฮโซโบใหญ่จบ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกหนูดีให้เรียกว่าไฮโซหนูดี นะคะ คือจะบอกว่าวันนี้อยากจะรับมากเลยนะทุกอย่างที่ให้มา แต่มันก็ไม่ได้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์แบบตาเหลือกอะกระโปรงมันสั้น ก็รู้ใช่ไหมว่าเรามันยั่ว
เออได้ยินไหมคะ โอเค
เนี่ยเราก็ก้มเก็บไม่ได้ไง
นั่งละ สวัสดีค่ะ ไอ้เต้าเรือหมู จ้าจ้าอุ้ยดีใจได้พวงมาลัยไปต่อ
เอามีใครอยากสแกนไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
สแกนได้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ จ้าจ้า ไอ้เต้าเรือหมู
อ่ะอ่ะอ่ะพอประมาณพอประมาณนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมความสนุกกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เช็คเลตติ้งติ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 งเช็คเลตติ้งติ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 งเช็คเลตติ้งติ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 งกระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นแต่เสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมันดีมิดชิดไปก็อึดอัดตาโอ้นี่นะถึงจะเป็นผ้าบางไป เป็นดีไซน์เป็นสไตล์เป็นเทรนด์ด้วยนะ ใส่ไปเดินช็อปเที่ยวห้างมีบ้างเห็นหลังเห็นน้องผู้คนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสะดุดตา ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบกันชอบใจชอบว่า มีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที เดินกันไปบ่นไป เป็นอะไรมากไหมล่ะนี่ จะมาอะไรกันมากมายเขาอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันละเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งหน่อยสิก็เป็นคนแบบนี้แต่ฉันสิไม่มีอะไร เช็คสถิติเพื่อความมั่นใจดูปฏิกิริยาทั่วไปเป็นธรรมดาที่คนสนใจเธอกรุณาได้โปรดทำใจ เช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงติงติงเช็คเรตติ้งตริงตริงติงตริงตริงติงตริงตริงติง ใส่ไปเดินชอบเที่ยวห้างมีบางเห็นหลังเห็นน้องผู้คนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสะดุดตาก็มีแต่เธอนี่แหละชอบกัดชอบแท้ชอบว่ามีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที เดินกันไปบ่นไปเป็นอะไรมากไหมล่ะนี่ จะมาอะไรกันมากมายเขาอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะอย่าใส่ใจมันละเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่ฉันสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิ ไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ บอกเลยว่าหมดลมปราณ คือหมดลมปราณจริงๆ ขอบคุณตัวเองมากๆที่เลือกเพลงได้ไม่มีจังหวะให้หายใจเลย ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับพวงมาลัย โอเคนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็ เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ร้องเพลงของใบเตยนะคะ แต่ว่าว้ายสวัสดีค่ะ เออวันนี้เป็นไอใบเตยอาจจะหยองไปก่อนแล้วกันเนาะอ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ กล้วยอีกแล้ว โอเคนะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาของความความทรงจำดีๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่าความสนุกของเราใน Miss Grand X เสียงอิสานของเราเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังยังหมายถึงลมปานยังไม่หมด ยังพูดได้อีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะอ่ะ ตอนนี้ดิฉันก็หมดลมแล้ว ได้เวลารับชมความมันกับ กดใจมันมากมากมากก็เลยต้องหาทางเอ๊ะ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 ใคร อ่า รับชมได้เลยนะคะ